สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้ช่องทำแสงแห่งปัญญาของเราก็จะมาขอนำเสนอเรื่องราวกฎแห่งกรรมธรรมะ คำสอนนะครับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะมาถ่ายทอดให้เพื่อให้บุคคลธรรมดาทั่วไปอย่างเรานะครับเข้าใจถึง แก่นธรรมของธรรมะ วิธีการใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์ของเราในทุกวันนี้นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เราจะขอนำเสนอเรื่อง ที่ใครหลายๆคนดีกว่ารวมถึงตัวผมเองด้วยก็มีการตั้งคำถาม ในหลายๆครั้งนะครับตั้งแต่ ที่เรา พอจะจำความได้แล้วกันนะครับว่าจุดกำเนิดของมนุษย์ จุดเกิดของโลก คำถามเหล่านี้มันเป็นคำถามที่โลกแตกมากนะครับ ว่าจุดกำเนิดของมนุษย์คืออะไรและกันดีกว่าวันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องนี้นะครับว่าจุดกำเนิดของมนุษย์ คืออะไรอยู่ที่ไหนและอะไรคือสังคมที่เราอยู่กันทุกวันนี้ดีกว่านะครับ วันนี้ ผมเองจะนำทุกคนเลยทำทุกท่านนะมาเล่าเรื่อง ที่เกี่ยวกับจุดกำเนิดของมนุษย์ มันเคยเป็นคำสอนนะครับเคยเป็นการตรัสสอนไว้ขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเมื่อนานมาแล้วนะครับสมัยพุทธกาล เรื่องนี้อาจจะไม่ได้มีประวัติที่ถูกบันทึกไว้แบบเป็นลายลักษณ์อักษร นะครับแต่ว่ามันเคยเป็นคำสอนละกันที่อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มหนึ่งนะครับอันนี้ผม เดี๋ยวค่อยบอกชื่อตอนท้ายๆแล้วกันนะว่ามาจากเล่มไหนละกันนะครับแต่ว่านี่คือเป็นคำสอนนะครับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะครับที่ว่าจุดกำเนิดของมนุษย์ กำเนิดมายังไง ละกันนะครับ อันนี้อย่างที่บอกว่าเรื่องเหล่านี้ ต้องใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะว่าเราจะเชื่อ หรือว่าเราจะแค่ฟังไว้เพื่อไว้ประดับความรู้เป็นการดำเนินในชีวิตของเรานะครับเราก็ต้องพิจารณาดูเอาแล้วกันนะครับ เรื่องนี้เราที่จะมาเล่ามันเกิดมานานแสนนานนะครับพระพุทธองค์ได้เคยเล่าไว้ว่าโลกของเราเนี้ยเริ่มต้นมามันคือโลกใบเก่าเก่าแล้วล่ะที่เคยมีมาแล้วนะครับเคยถูกทำลายไปแล้วมาหลายๆครั้งนะครับถูกทำลายมาแบบนานแสนนานโอ้อันนี้ก็คือไม่รู้เหมือนกันว่านานแค่ไหนแต่เขานับกันเป็นแบบ กัปหรือมหากัปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวคราวหลังเรื่องพวกคำแปลกๆพวกคำว่ากัปมหากัปเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปค้นคว้าหาข้อมูลมาให้เพื่อนๆนะครับหรือท่านผู้ฟังทุกท่านได้เข้าใจกันว่าคำเหล่านี้มันคืออะไรนะครับเอาเป็นว่าเรามาเข้าเรื่องกันต่อเลยดีกว่า จนวันหนึ่งนะฮะจนโลกที่โลกใบเก่าเนี่ยได้พังทลายไปนานแสนนานแล้วแล้วก็มีโลกใบใหม่นะครับเกิดขึ้นมาก่อตัวเกิดขึ้นมาเลยนะครับมีผืนน้ำอันกว้างใหญ่นะครับแล้วก็มีความมืดมิด ปกคลุมทั่วเพราะว่าโลกพอเกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็เหมือนนะเหมือนแบบสิ่งของแหละที่เราได้มาใหม่ยังไม่มีอะไรเลยในนั้นนะครับโลกก็เช่นเดียวกันว่างเปล่า นะครับเหมือนแก้วน้ำเลยเหมือนแก้วน้ำเปล่าๆใบหนึ่งเลยไม่มีน้ำอยู่ในนั้นโลกก็เช่นเดียวกันว่างเปล่าไม่มีสรรพสิ่งไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะครับที่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่นั้นยังไม่มี นะแต่วันหนึ่งนะครับวันหนึ่งก็มี พรหมแล้วกันชั้นพรหมโลกนะครับที่ต้องจุติลงมาจากสวงสวรรค์ก็เหมือนเขาแบบว่า หมดบุญนะครับหมดบุญหรือว่าอาจจะไปแบบ ทำอะไรผิดหรือเปล่าอันนี้ก็ ไม่แน่ใจแล้วกันนะครับที่เขาจะต้องลงมาจุติยังโลก นะครับในครั้งแรกก็จะเข้าสู่ที่เขาเรียกว่ายุคที่1ยุคแห่งแสงสว่าง นะครับเป็นการลงมาเกิดของเหล่าพรหม เนาะเหล่าพรหมแล้วเชื่อมโยงกันยังไงและพรหมทำไมถึงมาเป็นมนุษย์ นะเนี่ยผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าทำไมพรหมเอ๊ะเราก็คิดว่าพรหมคือ เทพชั้นสูง แล้วทำไมเขาถึงมาเป็นมนุษย์ได้ล่ะ นะครับก็ในยุคนั้นนะกันมีเหล่าพรหมแล้วกันอย่างที่ผมได้เกริ่นไปตอนแรกแล้วนะครับ เหล่าพรหมที่เขาแบบว่า อาจจะแบบบุญใกล้หมดหรือว่าทำผิดหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละกันนะครับเขาลงมาบนโลกมนุษย์นะครับเขายังมีร่างกายอันละเอียดมีแสงสว่างในตัวเอง นะครับมีแสงสว่างส่องเจิดจ้าเลยเพราะตอนนั้นเขายังแบบมีพลังจิตนะครับสามารถล่องลอยได้ไปในอากาศไม่ต้องเดินนะโอ้สบายเลย ถ้าเป็นเหมือนเรายุคนี้นะ ลอยได้มีแสงสว่างในตัวเองเท่นะครับ โอ้โหก็นะครับเอาเป็นว่าต่อ คือตอนนั้นก็คืออย่างว่ามีพรหมลงมานะครับลงมาในยังโลกมนุษย์และนะครับลงมาก็ยังคงมีแสงสว่างส่องในตัวเอง เพราะว่าเขายังคงมีพลังจิตอันแกร่งกล้าอยู่ก็ยังสามารถลอยได้และยังไม่ต้องบริโภคอาหาร เหมือนมนุษย์ของเราทุกวันนี้เหมือนพวกเรานะยังไม่ต้องเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขายังคงมีบุญเก่าจากโลกเดิมและยังคงมีพลังจิตอันแกร่งกล้าจากพลังสมาธิหรือพลังฌานอะไรของเขาสักอย่างนะครับ เลยยังไม่จำเป็นต้องกินนะครับในตอนแรกๆเขาก็ยังคงสภาพความเป็นพรหมอยู่ได้อย่างนั้นนานก็ล่องลอยลอยไปเรื่อยๆและการลอยไปสำรวจไม่มีเป้าหมาย นะครับไม่มีเป้าหมายเพราะว่ามันเป็นความว่างเปล่าของโลกเขาไม่มีจุดหมายว่าจะต้องไปทำอะไร ตอนนั้นพวกเขาก็ไม่ได้มีแบ่งแยกเพศกันนะว่าพรหมเพศชายพรหมเพศหญิง ไม่มี นะครับไม่มีเพราะว่าเขามีความบริสุทธิ์ของจิตใจของเขามีความโปร่งใส ก็คือทุกคน ที่ลอยมาคือพรหมนะครับพรหมทั้งหมดเลย แต่อยู่มาวันหนึ่งละกันอยู่มาวันหนึ่งนะครับก็ได้เกิดสิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่แปลกนะปรากฏขึ้นมาบนผิวน้ำ ว่าพรหมตนอื่นๆก็พากันกิน จนอิ่มหนำสำราญ ช่วงแรกๆก็กินกันไปได้ มันมีความทึบ ถูกไหมครับมีความทึบของแสงแสงเริ่มทะลุผ่านยากเราเริ่มมองไม่เห็นอีกฝั่ง ยังมีอาหารเกิดขึ้นมาใหม่อีก อาหารที่เกิดขึ้นใหม่นี้คือเรียกว่ากระด้างกระดาษชื่อดูแปลกจังนะครับแต่เขาเรียกกันมาอย่างนั้นแล้วกันนะครับกระด้างกระดาษเกิดขึ้นมาแทนเจ้าง้วนดินนั้นเขาบอกว่าไอตัวกระด้างกระดาษเนี้ยมีลักษณะเหมือนคล้ายๆเห็ดแล้วกันนะครับเห็ดแต่ชนิดไหนก็ผมก็ไม่รู้แล้วกันนะครับไม่เคยเห็นนะครับแล้วก็มีความคล้ายเครือเถาวัลย์นะครับแล้วก็มีพวกเครือเถาวัลย์เกิดขึ้นด้วย รสชาติอร่อยเขาบอกรสชาติอร่อยนะครับเมื่อกินเข้าไปร่างกายก็มีความหยาบขึ้นอีก นะครับหยาบขึ้นอีกหยาบขึ้นอีก แสดงว่านะอย่างที่ผมคิดว่านะถ้ามีอาหารอะไรเกิดขึ้นอีกร่างกายก็คงหยาบขึ้นเรื่อยๆแน่เลยนะครับ แล้วมาฟังกันต่อเมื่อกินเข้าไปเรื่อยๆนะพรหมที่พอกินตอนแรกที่อย่างที่ผมบอกไปกินง้วนดินแล้ว ร่างกายก็เริ่มทึบแสงแล้วเนาะทึบแสงแล้วแต่แค่เหมือนแบบว่าแก้วที่แค่หยอดสีบางๆลงไปก็ยังคงมองเห็นอีกฝั่งแหละแต่ว่า เริ่มทึบแล้วแต่พอเริ่มกินไอตัวกระด้างกระดาษเข้าไปแล้วนะครับ เริ่มทึบขึ้นอีก เริ่มทึบขึ้นอีก เริ่มแสงเริ่มไม่ค่อยมีในตัวเองแล้วตอนนี้แสงเริ่มน้อยแล้วแสงเริ่มน้อยพอแสงเริ่มน้อยก็คืออะไรคือความโลภนั่นแหละความโลภมันเพิ่มขึ้นพอความโลภเพิ่มขึ้นความทึบของตัวเองก็ มากขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายกินเข้าไปเรื่อยๆไอ้ตัวกระด้างกระดาษแล้วก็ไอ้เครือเถาวัลย์กินเข้าไปเรื่อยๆอย่างที่รู้ ไม่มีการเพิ่มไม่มีการปลูกไม่มีการสร้าง หมดครับหมดอีกแล้ว หมดอีกแล้วคราวนี้อะไรอีกล่ะคราวนี้อะไรเกิดขึ้นคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือข้าวสาลีชื่อนี้เราคุ้นหูเนาะ เราต้องปลูกกินเราเคยปลูกไหมเราไม่เคยปลูกนะครับแต่ว่าเราคุ้นหูอยู่แล้วล่ะข้าวสาลี คราวนี้ข้าวสาลีเกิดขึ้นอีกนะครับเกิดขึ้นอีกเป็นอาหารให้กับเหล่าพรหมนะเหล่าพรหมก็ยังไม่ถูกเรียกมนุษย์ละกันเพราะมนุษย์ของเราทำไมถึงเรียกมนุษย์ เราถูกแบ่งแยกโดยเพศถูกไหมครับแต่ว่าพรหมยังไม่มีการแบ่งแยกเพศ นะตอนนั้นเขาก็ยังคงมีแสงแหละแต่แสงคงอ่อนแล้วเนาะเหมือนหลอดใกล้ขาดแหละนะครับแต่ไม่รู้จะขาดตอนไหน นะก็ เริ่มมีข้าวสาลีมาแล้วข้าวสาลีเกิดขึ้นเป็นอาหารที่อุดมสมบูรณ์ไม่ต้องปลูกโอ้โหยุคนั้นแบบวิเศษจัด เนาะถ้าเราเกิดยุคนั้นนี่คงแบบโอ้ว้าวนะครับก็ เก็บเกี่ยวได้กินกันได้เลยอร่อยไม่ต้องหุงด้วยนะครับยุคนี้ข้าวของเราต้องหุงเนาะยุคนั้นตอนนั้นดีกว่าไม่ต้องหุงข้าว กินได้เลยเก็บเกี่ยวกินสบายแล้วก็มีเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับโอ้โห unlimited นะใส่สูตรโกงยุคก่อนนี่ใส่สูตรโกงกันเต็มที่เลยเนาะแต่ว่าขนาดใส่สูตรโกงยังไงก็หมดผมว่าสุดท้ายข้าวสาลีก็ต้องหมดนะครับ และในช่วงนี้เองนะช่วงนี้เองร่างกายของมนุษย์เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดและช่วงที่เป็นกินข้าวสาลีนะ เริ่มมีอวัยวะเพศปรากฏขึ้น นะปรากฏขึ้นก็ทำให้เกิดอะไรเกิดการแบ่งแยกเพศละแบ่งแยกเพศว่าเพศนี้เป็นเพศชายและเป็นเพศหญิงนะครับช่วงนี้แหละเป็นยุคช่วงแรกเลยที่มีการแบ่งเพศเกิดขึ้นอย่างชัดเจนนะครับก็เลยกลายเป็นว่าถูกเรียกว่ามนุษย์ช่วงนั้นนะครับก็เลยมีมนุษย์เกิดขึ้นเป็นคู่แรกเนาะแต่ผมอันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่ได้ไปอ้างอิงเกี่ยวกับ การกำเนิดของมนุษย์แบบเป็นอดัมและอีฟอะไรอันนี้ไม่ได้พูดถึงนะอันนี้เป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เราก็เลยเอาด้านนี้แล้วกันนะฮะจากพระไตรปิฎกนะครับก็มีมนุษย์ชายหญิงเกิดขึ้นมาคู่แรกนะพอเกิดขึ้นชายหญิงอย่างที่รู้กันตอนนั้นคงไม่มีเสื้อผ้าใส่หรอกนะครับพอได้เห็นกันดวงตาเริ่มแบบประสานกันปิ๊งปิ๊งละ เริ่มมีอะไรจิตใจเริ่มปรุงแต่งนะครับจิตใจเริ่มปรุงแต่งเริ่มมีความแบบ เสน่หา จิตใจเริ่มแบบโอ้ใจสั่นตุ้มต่อมนะครับเพราะว่าเห็นอะไรเห็นร่างกายตัวเองกันละนะครับเห็นร่างกายตัวเองแล้วอีกคนก็ไม่มีเสื้อผ้าอีกฝ่ายก็มีเสื้อผ้านะเรียบร้อยนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะก็เกิดความใกล้ชิดขึ้นนะครับยังไม่ต้องลุ้นไปไกลเกิดความใกล้ชิดขึ้นนะครับเกิดความใกล้ชิดเริ่มมีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นพูดคุยนะเริ่มสัมผัสตัวกันได้อะเพราะเขาอะไรเขาทึบแสงแล้ว นะครับทึบแสงก็เป็นเหมือนผิวหนังของคนเราเหมือนยุคนี้แหละเนาะคงเหมือนยุคนี้แหละนะครับเริ่มสัมผัสตัวกันได้เริ่มมีความรู้สึกนึกคิดนะครับ พอสัมผัสตัวกันมากๆอยู่ใกล้ชิดกันเข้าไปอย่างที่รู้กันนะฮะ รักแท้แพ้ความใกล้ชิดพอใกล้ชิดปุ๊บเริ่มมีการสืบพันธุ์เริ่มมีการร่วมเพศเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยพอมีการสืบพันธุ์ร่วมเพศและยุคสมัยก่อนยุคนั้นดีกว่า ไม่มีการป้องกันไม่มีอะไรเลยก็เริ่มเกิดอะไรฮะกำเนิดบุตร และก็ยังไม่มีการ ตั้งกฎเกณฑ์ว่า ผู้ชายคนนี้ห้ามไปร่วมเพศกับผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนั้นห้ามร่วมเพศกับคนนี้ไม่มียังไม่มีการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกัน ก็เกิดการอะไรฮะร่วมประเวณีกันแบบมั่วเลย นะครับมั่วเลย ยังไม่สามารถแบ่งแยกได้ว่าอันนี้ของเธออันนี้ของฉันไม่มีนะฮะก็การว่ากำเนิดบุตรออกมา ก็ของใครไม่รู้อีกนะครับก็เลี้ยงกันไปแล้วกันอันนั้นก็เป็น ยุคสังคมของยุคนั้นนะครับ และพอสุดท้ายนะฮะพอจังหวะ ของการกำเนิดชีวิตเริ่มเกิดขึ้นแล้วด้วยเริ่มมีคนเกิดขึ้นนะฮะไม่ได้เรียกว่าเกิดเป็นพรหมแล้วเกิดเป็นมนุษย์นะครับมนุษย์ขึ้นมา ช่วงนั้นก็ยังคงมีข้าวสาลีให้กินอยู่ชีวิตยังคงดำเนินไปด้วยความเรียบง่ายนะครับเรียบง่ายแต่เริ่มมีความแบบความโลภละความโลภเข้ามาครอบงำเรื่อยๆนะความโลภเข้ามาครอบงำจากความโลภตัวนี้แหละทำให้มีกลุ่มคนนะกลุ่มคนบางกลุ่มกลุ่มมนุษย์บางกลุ่มเริ่มคิดว่าเอ๊ะถ้าเรา เก็บข้าวเอาไว้กินเผื่อพรุ่งนี้ด้วยดีไหม เราไม่ต้องไปนั่งแบบเก็บทุกวันกินแล้วหมดกินแล้วหมดเพราะว่าช่วงนั้นช่วงแรกๆพอข้าวสาลีเกิดเขาไม่เก็บกันนะเขาไม่กักตุน เพราะอะไรฮะมันไม่ต้องปลูกไงมันไม่ต้องปลูกมันไม่ต้องหุงมันมีให้เรื่อยๆ ก็กินไปเรื่อยๆแต่พออย่างที่บอกมันเริ่มเกิดมี ความโลภเพิ่มขึ้นเหมือนจิตใจเราทุกวันเนี้ยก็อยากอะไรอยากจะมีเอาไว้ เริ่มไม่อยากออกไปไหนขี้เกียจแล้วนะว่าง่ายๆก็เริ่มมีการกักตุนอาหารเพิ่มขึ้น ก็เลยคิดว่าเราจะกักตุนข้าวสาลีเนี้ยเอาไว้ดีไหม ก็เลยกลายเป็นว่า มีการกักตุนกันมากขึ้นขยายวงกว้างไปนะครับเพราะว่ากลุ่มคนตอนนี้เขาเริ่มมีความเสน่หาแล้วก็เขาก็จะจัดกลุ่มกันเป็นแบบครอบครัว คู่พี่น้องหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะเรียกกันในยุคนั้นนะก็เริ่มมีการกักตุนขึ้นเพื่อเอาไว้กินของตัวเองพอเริ่มกักตุนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นและก็มากขึ้น เกิดอะไรขึ้นนะเหมือนเดิม หมดครับ ข้าวสาลีหมดจากโลกนี้อีกแล้วนะครับ เพราะมันเริ่มงอกช้าลง เริ่มไม่มีการปลูกเพราะไม่มีวิวัฒนาการหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้เขารู้ว่าสิ่งนี้มันหมดไปได้นะแล้วต้องปลูกหรือสร้างมันขึ้นมาใหม่ก็สุดท้ายก็หมดไปแล้วก็ จุดเปลี่ยนตอนนั้นก็เกิดขึ้นสุดท้ายแสงที่เคยมีออกมาแม้แต่เล็กน้อยก็หายไปเลย คำว่าพรหมก็หายไปจากโลกในตอนนั้นนะครับหายไปก็กลายเป็นมนุษย์ผู้มีร่างกายผู้ไม่มีแสง มีเพศนะครับร่างกายหยาบจำเป็นต้องกินอาหาร มีคู่นะ มีลูก มีความห่วงมีความรักมีความหลงมีความใคร่มีทุกสิ่งทุกอย่างและสุดท้าย ก็ต้องมีการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร เห็นไหมฮะสุดท้ายแล้ว จุดกำเนิดของมนุษย์ มาจากอะไรอีกแล้วครับมาจากความโลภ ความหลงความอยาก นะครับก็เนี่ยแหละสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะครับก็มันคือสิ่งที่เป็นไตรลักษณ์ต่างๆเราเข้ามาสู่ยุคต่อไปดีกว่านะตอนนี้คืออย่างที่บอกว่ายังไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆในสังคมเลยตั้งแต่ผมเล่ามานะฮะมันเกิดมนุษย์แล้ว มีการกินเป็นสืบพันธุ์เป็นละนะครับ แต่กฎเกณฑ์คืออะไรไม่นั้นก็คงยังมีการขโมยกันอยู่สิเพราะว่าอะไรฮะตอนเก็บข้าวกันเขาก็เริ่มขโมยกันแล้วนี่เริ่มกักตุนกันแล้วนี่เนาะก็เริ่มมียุคที่3เกิดขึ้นยุคแห่งการแบ่งปันนะครับยุคแห่งการแบ่งปันหรือยุคที่กำเนิดสังคมและพระราชาหรือผู้นำดีกว่านะยุคแห่งผู้นำ เมื่อข้าวนะครับเมื่อข้าวไม่สามารถเกิดขึ้นได้และข้าวสาลีเกิดขึ้นไม่ได้ก็เริ่มมีการดิ้นรน ต้องเอาตัวรอดและชีวิตเพราะมนุษย์ต้องกิน ตอนเป็นพรหมไม่เคยต้องกิน อิ่มทิพย์ จิตแข็งล่องลอยชิลนะครับตอนนี้เริ่มหิวร่างกายเริ่มหิวเพราะเราต้องใช้กิจกรรมในชีวิตมีลูกมีแฟน มีทุกอย่าง ต้องหาวิธีเอาตัวรอดโดยการสิ่งแรกเลยหันมาปลูกข้าวก่อนแหละเพราะอะไรข้าวสาลีเริ่มหมดแล้วก็เลยต้องว่าอ่ะงั้นเราเริ่มหันมาปลูกข้าวกันก่อนนะครับหันมาปลูกข้าวแต่ยุคนั้นก็ น่าจะเอาเมล็ดพันธุ์จากข้าวสาลีแหละเนาะนะครับแล้วก็เริ่มมาแบ่งกันแล้วแบ่งเป็นที่นาแบ่งสรรปันส่วนกัน นะครับแบ่งสรรปันส่วนกันว่าคงที่นี้ที่นี้ของใครของใครครอบครัวไหนก็แบ่งกันไปนะครับแล้วก็เริ่มเอาแบ่งข้าวไปปลูกกันว่าครอบครัวนี้จัดการกันเองกินกันเอง ใครจะกินเท่าไหร่ปลูกเท่าไหร่ก็เอาแต่มันก็มีคนจำพวกหนึ่งอีก เห็นไหมมีคนจำพวกหนึ่งอีกที่ยังมีความโลภความขี้เกียจเนาะ ในตัวเองก็มีการ สร้างปัญหาโดยการที่อะไรขโมยแหละ เข้าไปขโมยข้าวในนานะครับในนาสมัยนั้นเรียกนาหรือเปล่าไม่รู้แต่สมัยนี้เราเรียกนานะครับจะได้เข้าใจกันเข้าไปขโมยข้าวในนา แบบคงไปดึงไปถอนเลยมั้งไปขโมยของเขานะครับโดยที่ไม่มีการปลูกแต่สุดท้ายโดนเขาจับได้พอโดนจับได้เกิดอะไรขึ้นทะเลาะกันโต้เถียง ไม่มีการจบไม่มีการสิ้น กลุ่มคนทั้งหมดจึงคิดว่าเอ๊ะ เราจะจบลงยังไงเพราะเราทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา เราไม่มีคนตัดสินนี่ ใช่ไหมฮะพอไม่มีคนตัดสินจะจบลงที่อะไรอ่ะโอ้โหก็คงแบบต่อยกันเละนะครับหรือไม่นั้นตายไปข้าง อีกคนก็ต้องบอกตัวเองถูกอีกคนก็ต้องบอกตัวเองถูกไม่มีใครผิด จึงมีการจัดตั้งหัวหน้าขึ้นมานะครับเรียกหัวหน้าขึ้นมาเพื่อคอยแก้ปัญหา หาหนทางหาแนวทางหาวิธีอะไรก็ได้เพื่อให้ปัญหาทั้งหมดยุติลงเขาจึงจัดตั้งว่าดูที่เพศที่แข็งแกร่งที่สุด นะครับเพศที่แข็งแกร่งที่สุด แล้วก็ดูมีความน่าเชื่อถือน่าเชื่อใจของเหล่าคนทั้งหลายเพื่อจะให้มาเป็นผู้ปกครองของเขานะครับยุคนั้นก็เลยจัดตั้งขึ้นมาอยู่หนึ่งคนแล้วกันแต่ไม่รู้ว่าใครนะครับไม่ได้บอกไว้เนาะจัดตั้งขึ้นมาหนึ่งคนนะครับและเรียกว่าพระราชา ยุคนั้นเกิดขึ้นพระราชาแล้วนะครับแต่พระราชาในตอนนั้น อาจจะเป็นตอนนี้ด้วยนะความหมายของพระราชาคือผู้เป็นที่รักของประชาชน นะครับแต่ว่ามีคำว่าพระมาข้างหน้ายุคก่อนยังไม่มีการบวชเลยนี่แต่มีคำว่าพระมาได้ไงนะครับคำว่าพระเขาใส่ไว้ข้างหน้าเพราะว่ามันเปรียบเสมือนแบบการเคารพการให้เกียรติ กับบุคคลคนนั้นนะครับก็คือเป็นทั้งที่เคารพของบุคคลทั้งหลายด้วยเป็นที่รักของบุคคลทั้งหลายด้วยนะครับ และเนี่ยก็คือกลายเป็นจุดเริ่มต้นละ พอเป็นพรหมเสร็จสุดท้ายไปกินง้วนดินอาหารนั่นแหละเกิดจากความโลภพอกินปุ๊บร่างกายทึบแสงไปเรื่ ของเลยดีกว่า ต้องมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะคนเราอาจจะบอกว่าโอ้ยของซื้อมา นะครับก็เดินก็อยากจะให้ฝากทุกคนไว้ว่านะครับฝากเก็บคำ สอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า